เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Civic ครับโฉมตาโต เครื่องเกียร์ดีครับ แม็กหล่อๆยางดอกหนาใช้ได้ยาวไฟหน้าใสกิ๊บเลย บอดี้เดิมบางครับ ตัวสีอาจจะมีริ้วรอยบ้าง มีแตกบ้าง มีแดดเลียบ้าง ตามรูปนี้เลยนะครับรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน คันนี้เครื่อง พันแปดร้อย ซีซี นะครับ เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างดี ภายในเบาะหนังสะอาด สีมีตำหนิริ้วรอยบ้างนะครับ สีมีตำหนิริ้วรอย มีต้องเก็บงานครับ ตัวสี ถ้าไม่ซีเรียสก็ขี่ใช้งานคุ้มค่าแน่นอนครับ ราคาเปิดมาที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องดี เกียร์ดี กระจกไฟฟ้าครับ เกียร์ออโต้ มีแอร์แบ็กด้วยนะครับ เบาะหนังทั้งข้างหน้าข้างหลัง ห้องโดยสารยังสะอาด สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของทุกท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สวัสดีครับ